สวัสดีค่ะ เมื่อเช้าพอลงมานี้อยู่ประมาณสักตี 5กว่าจะไปทำงานนะคะ ดูค่ะสภาพที่เห็นนะคะ คือเขา น่าจะโดนสัตว์ กัดแทะนะคะ แต่เดาว่าน่าจะเป็นพวก อึ่งอ่าง เพราะว่าเขาจะชอบมาอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ใต้ตรงกระถางในวัสดุปลูก คงไปขัดขวางอะไรเขาสักอย่างเขาก็เลยกัดนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ดูค่ะมันสภาพอันนี้เรียกว่าวาเลนไทน์นะคะ ทุกคนดูวาเลนไทน์มีติดด่างด้วยนะคะ เราต้องยังไงคะ แบบนี้คือ เราจะต้องเอามาชำใหม่แล้วค่ะ ทุกคนบอกเลยว่า ทุกคนอาจจะตกใจนะคะว่าถ้าโดนกัดแบบนี้เราจะทำยังไงต่อ บอกเลยก็แค่เราเอามาชำใหม่ค่ะทุกคน เพราะว่าอันนี้เขาไปไม่ได้แล้ว ถ้าเราจะเอาไปไว้ที่เดิมเนี่ย ยังไง สัตว์ที่เขาเคยอยู่เขาก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมค่ะ ถ้ามันก็จะเกิดปัญหาอย่างนี้อีกนะคะ ก็เลยต้องชำใหม่ค่ะทุกคน ง่ายๆค่ะ อันนี้อยากให้ดูนะ ส่วนอันนี้นะก็ปล่อยเขา มืดมืดไหมคะทุกคน โอ้โห นี่ยาพยายามจะบอกเนาะ ยาเห็นแต่เช้ายาก็เลยต้องรีบบอกเลย มันก็จะมีกิ่งอ่ะ คือรากใช่ไหมคะ มันมีรากติดนะ มันมี แล้วก็มันมีใบอยู่อันนึง อันนี้ถามว่าเก็บไว้ได้ไหม เก็บได้ค่ะ แล้วทีนี้เขาจะเกิดยอดใหม่นะคะ แต่ว่าถามว่าไอ้ตัวอึ่งอ่างมันจะมาอีกไหม อันนี้ตอบไม่ได้ค่ะ แต่ยอมรับว่าถ้าเขาชอบอันไหนเขาก็จะชอบมาอยู่ตรงนั้นประจำนะคะ ดังนั้นอันนี้ปล่อยให้เขารอให้เขาเกิดหน่อใหม่นะคะ เพราะว่ามีรากแล้วก็มีลำต้นอยู่ แล้วก็มีใบเลี้ยงไว้อยู่หนึ่งใบแบบนี้นะคะ นั่นแสดงว่าเขามีโอกาสที่จะมีขึ้นหน่อนะคะ ทีนี้ถ้าแบบนี้เหลือแค่นี้นะคะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าทุกคนไม่ต้องไปตัดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่อันนี้มันอยู่ใกล้ใกล้ใช่ไหมคะ เราเอาทิ้งสักอันหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วอย่าใช้วัสดุปลูกไม่ได้ยากเลยค่ะ นั่นก็คือ อะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คือ มะพร้าวสับแช่น้ำนะคะ แล้วก็บวกขุยมะพร้าวนิดนึงนะคะ คือยาจะลดอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่ง จะไม่ลดเยอะนะคะ นี่เดี๋ยวยาช้ำให้ดูนะ ยาก็แค่ช้ำลงไปเลยค่ะ แล้วไม่ต้องรดน้ำนะคะทุกคน ปกติถ้าเป็นร้านใช่ไหมคะเขาก็จะอบแต่ว่ายาเนี่ยก็จะปลูกไว้ธรรมชาติ บางทีถ้ายาต้องการให้เขามีรากขึ้นเร็วๆยาบอกเทคนิคนะคะนั่นก็คือเอาถุงพลาสติกนะคะมาหุ้มเขาไว้เรารดน้ำแค่พอเปียกคือเปียกเต็มที่เลยค่ะเราเปียกครั้งหนึ่งเลยแล้วเราก็จะไม่ได้รดอีก เลยนะคะนั่นก็คือเราก็ต้องหุ้มพลาสติกเหมือนอบผ่านพลาสติกใส่ไว้ค่ะแล้วก็รัดปากเอาไว้ก็คือแบบ รากเขาจะขึ้นไวมากแต่ถ้าเราไม่มีเวลาจริงๆเราทำงานแล้วเราก็อยากมีต้นไม้ขยายไปหรือว่าหากเจอปัญหาแบบยาก็ทำแบบยาเลยค่ะก็คือนี่ค่ะชำกระถางใหม่เสร็จแล้วก็วางไว้ธรรมชาติเนี่ยค่ะยาก็จะวางไว้แบบนี้แหละแล้วก็มาดูเรื่อยๆนะคะ บางทีถ้าเราเอาไว้ในที่ร่มนะคะเขาก็จะไม่เกิดการคายน้ำเยอะแต่ถ้าเราเจอให้เขาเจอแดดเยอะๆในช่วงแรกเนี่ยนะคะการคายน้ำเขาก็จะออกมาเยอะมันก็จะทำให้เหี่ยวแล้วก็ไม่สดชื่นกว่าเขาจะฟื้นตัวก็เป็นเดือนนะคะแต่ถ้าเราอบเนี่ยใช้เวลาไม่นานก็เขาก็จะมีรากงอกแล้วก็สมบูรณ์เร็ว แล้วก็สดชื่นนะคะ นี่ค่ะในตัวที่ยาชำนะคะเห็นไหมคะ จะให้ดูนี่ยาก็ชำยอดนะคะเหมือนกันค่ะถึงเราจะตัดหรือเกิดปัญหาแบบยาก็ชำได้เลยค่ะ เขาก็จะ สวยงามแบบนี้นะคะทุกคนก็จะได้ต้นไม้เนี่ยเห็นไหมคะอโกนิมาชำโดยยอดบอกเลยรอดแน่นอนนะคะ นี่นะคะทุกคน ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะ แต่ยาจะให้หนูเห็นไหมคะอันนี้อัญมณีแดงเห็นไหมยาก็ ชำโดยยอดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะทุกคนอย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะวันนี้มันเกิดปัญหาตั้งแต่เช้าเลยเพราะว่ายาจะไปทำงานแล้วยาเจอซึ่ง ข้อดีคือ1ทำให้ยาเจอ2ต้นไม้ที่ยาแบบชอบสีเขาอ่ะเรียกว่าวาเลนไทน์เนี่ย เราก็ยังได้ชำเขาไว้ถ้าเราปล่อยวันนี้แล้วเราไม่เห็นเนี่ยมันเหี่ยวทิ้งนี่คือเสียดายมากเลยนะคะทุกคน เห็นไหมคะเขาก็จะกลับมาสวยเหมือนเดิมเดี๋ยวคราวหน้ายาจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ จากตัวนี้ก็จะมียอดขึ้นมาส่วนอันนี้ก็ลากออกแน่นอนค่ะเดี๋ยวครั้งหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับนะคะการรดน้ำทำยังไงรากงอกโดยที่เราไม่ต้องอบนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมคลิปยาจนจบนะคะ หากใครเจอปัญหานี้อยู่ก็อย่าลืม ไปสังเกตแล้วก็ลองทำกันดูนะคะเดี๋ยวคราวหน้ายาจะมาบอกเคล็ดลับในการทำให้ รากงอกเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ